งผู้ที่มาในคืนนี
สวัสดีคร้ับ
เออให้มันได้ควบกันเด้
ป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ
และเสียงบอดีอภัยบาง ให้
มาแล้วมาแล้วครับ
เอฟ ซี ผู้หนุนหลัง
พอทิตย์ครับสอนก่อนลำ
ซอยเปิดทางให้น้อง
ซ้อยกีฬาฮักแพงครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
แน่ นี่น้องฮักแพงเด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน เป็นหลานน้อย แม่นห่วมเฮือน โอ้ยเด้น้อโอ้ยนาโอ้โอ้ ยละนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เออให้มันออกโอ้ยตัว โอ้ยเด้นอ
ฮะ
โอ้ยเด้นอ
ได้ยินว่ากู
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยหูเนี่ยเอาเฮ็ดกระด้างเฮ็ดหูสิเฮ็ดกันเลย
โอ้ยเด้นอ
เออให้ออกโอ้ย
โอ้ยเด้นอ
โอ้ยนาโอ้ยนาโอ้โอ้
โอ้ยนา โอ้โอ้
โอ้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 ย
ละนะ แม่มัน
เขาบ่จะแซ่บ
อุ้ยแม่กินข้าวบ้านเกลือบ่แม่กินข้าวหุ้ยเกลือบ่
ปอ
หนูขอได้ค่ะนิดนึง
เป็นอาบน้ำก็เป็นเมีย
ห้อยเกียร์หรอบ่แม่
เอา
อาบน้ำเรื่องนั่น
ไม่ดอกเอาจิ้ม
บอจ้าหนูอยากกินข้าวหัวเกียร์ บ่เอาแม่หนูมาข้าวหัวเกียร์
ตั้งกินเกียร์น้ำก่อนนะ แล้วก็ไปกินแล้วก็ไปกินเกียร์น้ำก่อน หวานเด้กินมันหวาน
อ่าโอเคครับที่นี่ที่นี่วันนี้กินหนักของคนประกาศซีกา
อันนี้เฮียบ่แม่ บ่มันถึงผมบ่เฮียเด้อแต่ก็มาร่วมกัน
ได้ยินแต่เสียงวอนวอน
อืมเจอกัน
แม่แม่เจ้ากินข้าวไปเนี่ย
บ่บ่อยาก
เจ้าสิบ่จ้อยบ่
เขากินนะเขากินโปรตีนมาเนี่ย
นี่แหละดังเอาเฮ็ดดังเมื่อกี้ได้ไหมกันเลย
จะบ่จ้อยโอ้มันจะบ่อ้วน
เขากินโปรตีนมา
ดูหน้าดูขึ้นทักแข้งดังนี่เป็นแบบนี้นี่ละบาทนี่เออแม่บาทนี่
อีหลีบ่
เออเดี๋ยวพ่อจะส่งไป
มันมามาซักผ้าให้ผู้เบาพะนะมันมาสองคน
เออซักผ้าผู้บ่าวสองคนเป้งเสียงเหรอโอ้ย เศร้าหรือว่าฝน
แม่อยู่ข้างในเต็นท์
อ่าสี่หาวแล้ว
ได้ยินแต่เสียงมาหันเนี่ย
แม่ไปรับรองมันบอกมา
ลำสวด
พ่อจะส่งไปจาก โอเค
ซ้อมซ้อมซ้อม เพราะท่านเอาจริง
ฟัง ฟังฟัง
ชีวิตคน
เอาพ่อพ่อมันเศร้า อย่าเห็นมันออกดัง คนก็คือคน
ชี ขึ้นแต่คำว่าชี้เหรอ
เดี๋ยวมันออกดัง
เอาเนี่ยมาปิดหูดังไว้
ชีวิตคน ให้ออกคนอยู่ชีวิตของเฮานี่ให้มันออกดังโอ้ยให้มันออกดังก่อนอย่าให้มันออกดังให้มันออกคนคนก็คือคน
ชีวิตคน
เออใครใครจะออก เฮานี่
เฮานี้
บ่มีดีเอ้ย
บ่มีดีบ่ค่ะ
บ่ เอ้ย
บ่มีดีอ้า
เอ้ยนี่เพิ่นว่าลบเสียง
เอ้ยโอ๊ย
เวลาเท่าไหร่ คือไป
<laughs>
เอาความรักที่หัวลำโพง
ไปเต้นแม่ติ๋มได้บ่ค่ะให้แม่ติ๋มสอนหนู อุ้ยผู้ใดแม่คิดได้นะ โอ้ย
เอาพี่น้องครับ ต่อครับ
โอ้ย
เปลี่ยนห้องซ้อม <laughs> เปลี่ยนห้องซ้อม
เยอะของอัดเลย
<laughs> เปลี่ยนห้องซ้อม
เบิ่งเด้อหนูจำได้บ่
บ่ต้องเบิ่งเนื้อบ่ต้องเบิ่ง บ่บ่ต้องเบิ่งเนื้อ
อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
อ้าวไอ้บ่มีหรอก
โอ้ย
I love you.
เดชายจากสวนยาละอีสานผ่านโค้งอยู่ที่หัวลำโพงน้องหูจักฮักที่สถานีรถรวมความเว้าสังลาโอกาสหน้ามาพบสมหมายสาวน้องคายสัญญาพี่จะเข้านั้น พบกันกลางวันแสกๆพบกันกลางวันแสกๆพบครั้งแรกอยู่ที่หัวลำโพงจากไกลหัวใจมั่นคงมันมาเสริมส่งรักคนไม่จางทางสองเส้นเป็นคือสองหักย้ำรถจากและล่องใจน้องลองลอยรถไฟคอยเคลื่อนไต่ชายเขาคือดังมีสองเฮาไต่เขาเคียงคู่ภูเขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนเด้อพี่แน่ใจเอ้ยชายผู้มีหลักยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใส รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบสองเรานัดพบอยู่ที่หัวลำโพงรถใหญ่สายใจเชื่อมโยงสาวลำน้ำโขงเล่าส่งน้องคายสายมนเชื่อมลำชีไหลทรงจดแม่โขงท่าน้ำทะเลลำใหญ่หลวงหากดองลวงและอีลวงลงคงมาบรรจบอุบลหากคนคืออายสายมนคงอยู่บนคงเจียมคือสีเยี่ยมสิงพี่ชายเอ้ยสาวลำชีเพิ่นสิมาลืมน้องแม่โขงคิ้วโก่งบ่งแทนแฟนไผ คิ้วโก่งบ่งแทนแฟนไผน้องอยากเคียงใกล้สองแก้มจนพูนย่านแต่หนุ่มลำน้ำมูลย่านแต่หนุ่มลำน้ำมูลพี่ไปหลงเทิดทูนสาวลำน้ำชี มีแฟนสอนอย่าลืมหาดอนสัญญาท่าเรือสาวบ้านเหนือสะอื่นยืนจ้องสองทางฝ่าห้องปังฝากฟังเวียงจันทน์มันคือเสียงใจควรด่วนมาหาน้องสองเอ้ยสองสองเอ้ยสองสองเฮาพาจากที่หัวลำโพงมาลงลืมง่ายรถไฟกายอาลาดถึงโคราชสังควมรถแรงรวมสายหลักสายล่างแยกกันไปคนทางห่างกันคนกำล มุงคงคงเอ้ยน้ำแบงหัวใจชายอย่าแรงคือมูลแห่งฟังแถว สำเนียงเสียงบูดรถแววสำเนียงเสียงบูดรถแววเราจากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลแม่คงสั่งลาอาดุลนุ่มเมืองดอกคูณอย่าลืมสิ้นสัญญาอาเลยจ้องสองมือบายบายชายกระบอกผู้นาลาหลังห่างเมินบูดรถเอินห้องสถานีก็ยังมีธงเขียวโบกลาน้ำไทยชาลืมน้องน้องค่ายท่าเนื้อยามว่าเมื่อหอดบ้านก็ลืมลาผู้คองเสียงบุดกองห้องสั่งยืงงงเสียงบุดกองห้องสั่งยืงงงอย่าลืมหัวลำโพงหาเข้าเด้ออายหาเข้าโอ้ยเด้ออาย
ท่าเรือ ท่าเรือมันท่าเรือ
ท่าเรือ
ต้นบักเดือน
ทานอัคระ นิดนึง
ชายลืมน้องน้องค่ายท่าเรือยามว่าเมื่อหอดบ้านก็ลืมลาผู้คอง
เสียงบทกอง
ชายลืมน้องของไทยท่าเรือยามแบบเมื่อหอดบ้านจะลืมลาผู้คอง
ชายลืมน้องน้องค่ายท่าเรือยามว่าเมื่อหอดบ้านก็ลืมลาผู้คองเสียงบุดกองห้องสั่งยืนงงเสียงบุดกองห้องสั่งยืนงงอย่าลืมหัวลำโพงหาเข้าเด้ออาย หาเข้า เด้ออาย
ตอน ช่วงใดที่มันเป็นคำ คำความคำคำความกำความกันเนี่ย รู้สิเรื่องว่ากอง
ละเอียดการ
พยายามจับจังหวะให้ได้ พยายามจับจังหวะกองให้ได้จะเร็วกว่ากอง ช่วงที่ เอ่อ คำต่อคำคำคำลูกโซ่มันน่ะ เข้าใจไหม หมูสิเร็วกว่ากอง น้อยหนึ่งเร็วกว่าจังหวะน้อยหนึ่งให้คุ้มจังหวะให้ได้ คำจังสัน มันจะมีอยู่หนึ่งสองสองสอง ไม่มีสามช่วง
โอ้ยที่ชายจากสวนยาไล่สารพันโคงอยู่ที่หัวลำโพงน้องหัวจากทางที่สถานีรถวัวความเบาสักลา
นี่เป็นคำควมแบบนี้คือ ลำยาวแบบมาอย่างเป็นแบบเป็นคำควม หมูสิเร็วกว่ากอง พยายามจับ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวคลิป
ละเลง
อี พี ต่อไปได้อพี่น้องเด้อติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official น้องฮักแพงมาหัดล่ำครับ พ่อคู่แม่คู่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ